สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับฟังพี่น้อง ขอบคุณ FC ที่เข้ามากดติดตามพี่น้อง FC ใหม่ FC เก่า เขาส่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง มื้อนี้กินข้าวไปนำคุยกันไปนำพี่น้อง เป็นไดน้อ FC ทั้งภูเก็ต ชุมพรเป็นไดน้อพี่น้อง ชุมพร ไล่ขึ้นมาทั้งเพชรบุรี นครสวรรค์พี่น้อง <coughs> นครสวรรค์ กำแพงเพชร ขึ้นทางเหนือก็พุ้นละพี่น้อง ไล่ออกมาพี่สู่ผู้สู่คนพี่น้อง นครสวรรค์ กำแพงเพชร หนองบัวลำภู พิจิตร ขอนแก่น อุบล ยโส สมุทรปราการเนาะ นครพนม บุรีรัมย์ มื้อนี้มาคุยกันไปแจ้งข่าว FC ไก่กะรอหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าไก่เดี๋ยวนี้มันฮอกก็ได้ 4 เดือน สำหรับ FC ที่รออีก 3 เดือนก็ได้เช็คได้คัดพี่น้อง นี่กินข้าวพี่น้อง ซุปบักแตง กินข้าวคุยกันไป เป็นไงเนาะ ทางลำตะคอง โคราชคือมิดเนาะ น้องครับ คุยเรื่องพัฒนาไก่ ก็คือสมัยก่อนเพิ่นก็พัฒนาไก่เพิ่นก็สิบ่บอกกันบ่พี่น้อง <coughs> สมัยเก่า แต่สมัยนี้ แนวทางที่เพิ่นบอกก็คือ เพิ่นก็บอกบ่หมด สร้างซุ้มต่างๆ เพิ่นก็เว้าว่าแนวทางให้เป็นทิศทางเดียวกัน พัฒนาไก่ ผู้ลางคนมาเฮ็ดแล้วมันก็บ่ประสบความสำเร็จ นึกออกบ่พี่น้อง มันเป็นหยังคือบ่ประสบความสำเร็จ ผู้ลางคนสั่งซื้อไก่สายดังมา คู่ละหมื่นกว่า มาผสมก็บ่ประสบความสำเร็จ คนเฮามันเบิ่งไก่บ่คือกันพี่น้อง เบิ่งไก่บ่คือกันเลยเด้ บางเที่ย FC น้องนุ่งมือใหม่ก็ บางเที่ยคิดว่า เห็นไก่ใหม่ๆอะ สิไปซื้อแต่สายเงินล้านเขามาแหม ซื้อมาแล้วสิมาพัฒนาสิให้มันเก่ง มันบ่แม่น คิดผิดพี่น้อง <coughs> บางคนก็สิฮู้อยู่ดอก มีประสบการณ์แล้วค่อยสิคิดได้ สายเลือดดัง สายเลือดเงินล้านสั่งบัดนี้ เบิดเงินหลาย มาก็บ่เก่ง มันสิเก่งจั่งใดพี่น้อง ไก่คัดพันธุ์น่ะ ก็คือ ก็ธรรมดา ตัวเก่งเพิ่นเอาไว้ถ้าเล่น บอกทั้งซื่อซะ เอาเข้าเรื่องเลยพี่น้อง เว้าโดนแล้ว ก็คือพัฒนาไก่เนี่ย หนึ่ง แนวทางเดียวกัน แผลตีแผลหยังก็แนวทางเดียวกันนะพี่น้อง เชิงชนบ่เป็นหยัง เชิงชนเราเติมทีหลัง ข้อสอง ไก่แม่เราต้องเก่งพี่น้อง ไก่แม่ต้องเก่งเด้ พ่อเก่งแม่เก่งลูกมันสิไปไสนะ เราต้องเห็นไก่แม่เราด้วย บ่แม่นว่าไปซื้อไก่แม่มาหมื่นกว่า แล้วมาผสมกับไก่ จักเก่งบ่เก่งหั้นนะพี่น้อง มันก็ออกมาก็บ่เก่ง เราต้องเห็นด้วยตาเรา ไก่แม่คือกัน พัฒนาไก่ถึงจะประสบความสำเร็จ แซ่บพี่น้อง ซุปบักแตง แนวทางก็มีส่ำนี้พี่น้อง รอจักหน่อย FC ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ผมจะให้ทีเด็ดไป บ่แพงดอก รากหญ้าเลย มาพี่น้องมากินข้าวกัน ครับ คำนี้คำตาเหลียกพี่น้อง แซ่บนะ เป็นไงเนาะทางพิจิตรพี่น้อง <coughs> เอฟซีทางพิจิตรเป็นไงเนาะ ทุกจังหวัดอะพี่น้อง ลำตะคองเป็นไงเนาะ ทางโคราช สมุทรปราการเป็นไงเนาะ คือเงียบเลยเนาะ บ่ได้โทรไปเล่นนำ เพชรบุรี อุบล ยโสแหละพี่น้อง ทุกคนน่ะ ทุกจังหวัดพี่น้อง จังหวัดใดบ่ได้เอ่ยก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเอ่ย มันลืม เอฟซีทางใดบ้างก็โทรเล่นนำผมได้เด้อพี่น้องเด้อ ที่มาขอเป็นหมู่ผมในเฟซแล้ว <coughs> เฟซผมก็ซุ่ม เว้นวรรค ส เว้นวรรค แสงงาม แล้วเว้นวรรค แสงงาม อยากติดต่อ ติดต่อผมก็ติดต่อทางนี้ เอาส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ